สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาชมต้น ดอกสร้อยระย้านะครับ ต้นดอกสร้อยระย้านะครับพี่น้อง ก้านดอกของเขาจะเป็นยาวๆนะครับ สร้อยระย้านี่ฮะ จะเป็นแนวยาวๆมาอย่างนี้นะครับ <coughs> ดอกสีขาวนะครับพี่น้อง ดอกสร้อยระย้า ขยายพันธุ์ด้วยการ แยกต้นนะครับพี่น้องเนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยการแยกต้นนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ถอน ถอนแล้วไปปลูกได้เลยนะครับเนี่ย ดอกสร้อยระย้า ขยายพันธุ์ด้วยการแยกต้นนะครับนี่ครับ นี่ดอกตูมนะครับพี่น้อง ดอกตูมจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ นี่ฮะอันนี้ยังไม่บาน อันนี้คือดอกตูมนะครับพี่น้อง ส่วนที่บานแล้วก็แบบนี้นะครับ ดอกสร้อยระย้า
แขนงมัน
ไม่ผมถอนถอนต้นมันเลย
ถอนตรงไหนอ่ะ
ถอนต้นเล็กๆอ่ะ
มันไม่มีอะสิให้มันออกแขนง
นู่นนะนู่นน่ะเยอะ
ไหน
นู่นตรงนู้น
นี่เหรอ
มีเยอะแยะ ปลูกเป็นซุ้มเป็น
นี่ให้มันอยู่ตรงนี้อย่าถอน
<coughs> โซนนะครับพี่น้อง
โอ้ยให้มันอยู่ตรงนี้มันอย่าถอนถ้าจะถอนก็ถอนตรงนู้น
ไม่ไม่ถ้า
ใต้ต้นนี้ นี่สูงสูงเข้าคออันนี้ต้องดูทุกวันอย่าถอน
ใช่ถ้าถ้าจะปลูกก็ต้องเอาแบบนี้ไปปลูก
อืมนู่นกำลังออกเท่านี้เหมือนกัน
นี่อันนี้ถอนได้เนี่ยสองต้นเนี่ยมันเบียด
แล้วเอองั้นถอนไป
อันนี้เฟิร์น
เดี๋ยวให้มันแข็งแรง
สบายนางมันหลุดมาเนี่ย มาอย่างไหนแต่ก่อนแขวนแถวนี้เหรอ
พี่พี่จะออก
เออนี่
เดี๋ยวให้มันแข็งแรงกันพี่จะควักออก นู่นไปขายต้นไม้ใต้คออะไรกำลังดอกงาม
ไอ้ต้นนี้เหรอ
พี่ไม่ขายเหรอ
อันนี้เหรอ
อ่ะนู่นพี่เอาไปไว้ที่ใต้คออะไรเดี๋ยว
ต้นเขาสมบูรณ์มากเลยครับพี่น้องเนี่ยชูก้านดอกมาแล้ว อันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สวยงามมากเลยครับต้นนี้ ดอกสร้อยระย้านะครับ เขาจะออกดอก นานมากนะครับพี่น้อง เป็นเดือนนะครับ ดอกเขาจะ ตรงนี้เขาจะยาวไปเรื่อยๆนะครับ พอตรงตรงก้านๆตรงนี้เขาจะละละละดอกไปปุ๊บเขาจะออกตรงนี้นะครับ ออกไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> นี่ครับแทงตาดอกใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่คือเขาแทงตาดอกนะครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะครับพี่น้องขยายพันธุ์ด้วยการแยกต้นนะครับ นี่ครับ จะถ่ายให้ดูหลายๆต้นนะครับ อันนี้คือต้นเขาลงดินนะครับพี่น้อง ต้นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเนี่ยแตกใบตาดอกแตกใบแล้วก็ตาดอก นี่ครับ อันนี้เขายังไม่ออกยังไม่ออกดอกตูมนะครับ นี่ครับ แต่บางส่วนก็ออกดอกไปแล้ว อันนี้มืดไปหน่อยเนี่ย ย้อนแสง โอ้แตกยอดดีนะครับต้นนี้ลงดินเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ลงดินนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกกับ ดินเหมือนกันนะครับเนี่ยเบียดปูนเลยนะครับเนี่ย ออกสร้อยระย้าเนี่ยดอกตูมนะครับ ช่วงนี้เขากำลังออกดอกนะครับ ปลูกเป็นซุ้มเป็นกอนะครับพี่น้อง ลงกระถางลงดินได้หมดนะครับสร้อยระย้า ถ้าตรงนี้ได้ ถ้าปล่อยไว้ต้นสูงๆจะสวยงามมากนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถอนไปปลูก ขอเขาไปปลูกสักสองสามต้นนะครับ ต้นนี้จัดได้ว่าสมบูรณ์มากนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ตลาดนัดขายต้นไม้มีขายทั่วไปนะครับ ดอกสร้อยระย้านะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ครับรวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมทางช่อง รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ ขอกราบลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ